สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น ตอนนี้มาอยู่ที่นครปฐมค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปรับปริญญารุ่นน้องที่ศาลายานะคะ วันนี้จะมาแกะกล่องถุงช็อปกัน คิดถึงกันไหมเอ่ย ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ ยุ้ยไม่ค่อยได้ทำวิดีโอเลยช่วงนี้เพราะว่างานยุ่งแล้วก็เที่ยวบ่อยด้วย ที่สังเกตคือเสียงเปลี่ยนเพราะว่า ไป ญี่ปุ่นคราวนี้คืออากาศยุ้ยไปที่โตเกียวค่ะ คืออากาศค่อนข้างสวิงมาก คือร้อน มีทั้งร้อน มีทั้งฝนปรอยๆ แล้วก็ มีทั้งหนาว แล้วก็เจอฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่อนข้างเยอะ โดยที่ยุ้ยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วดังนั้นป่วยค่ะ <laughs> ก็เลยแบบตอนนี้กลับมาเสียงเปลี่ยนยังกู้ไม่กลับเลยนะคะ ก็วันนี้จะมาแกะถุงช็อปให้ดูนะ ตอนนี้คือตอนที่ยุ้ยไปพักค่ะ ยุ้ยไปพักอยู่ย่านอิเคบุคุโระนะคะ เป็นโรงแรมซากุระโฮเทล ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นโรงแรมที่ห้องไม่ใหญ่มาก ห้องค่อนข้างเล็กเลยแหละ แต่ว่าการอำนวยความสะดวกค่อนข้างดี ก็คือค่อนข้างสะอาดเลย แล้วก็มี room service อะไรเรียบร้อย แล้วก็ราคาค่อนข้างโอเค แล้วก็สามารถเดินไปที่สถานีได้ค่อนข้างสบายนะ วันนี้ก็ จะมาแกะถุงให้ดู อันดับแรกที่อยากจะโชว์ก็คือตัวนี้ เป็น น้องหมีพูนะคะ ที่ซื้อมาจากดิสนีย์แลนด์คราวนี้ยุ้ยไปฉลองวันเกิดค่ะ ที่ดิสนีย์แลนด์นะคะ โดยที่จะมีถุงช็อปมาเหมือนกัน เป็น พวกตุ๊กตาอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวจะลองแกะมาให้ดูหยิบ อันนี้หยิบอะไรได้ขึ้นมาก็จะวางให้ดูเลยนะ อันดับแรกตัวนี้จะเป็นน้องมินนี่ค่ะ แล้วก็มิกกี้ มิกกี้จะมีตัวใหญ่ แล้วก็จะมีมิกกี้ตัวเล็ก นี่มีมิกกี้ตัวเล็กตัวหนึ่งจะเป็นคู่กันอย่างนี้ อันนี้เอาไปฝากหลานนะคะ แล้วก็มีอันนี้เห็นว่าน่ารักดี ไม่รู้ซื้อมาทำไม คือมันเป็นเหมือนแบบ เปิดออกมาแล้วมันจะเป็นเหมือนที่ทำความสะอาดคล้ายๆเหมือนไม้ขนไก่อะไรประมาณนี้แบบวางแล้วมันก็น่ารักดีลูกมินนี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกพวงกุญแจเล็กๆอย่างเงี้ย พวงกุญแจมินนี่เอามาฝากพี่ แล้วก็น้องสาว ก็จะมีของฝากต่างๆค่ะ พวกแบบปากกาอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีแบบ มีที่ล้างจุกนม เอามาฝากหลานเหมือนกัน นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกของกระจุกกระจิกอะค่ะ เป็นแบบของมินนี่ มิกกี้อะไรพวกนี้ วันนี้ก็จะมีน้องหมีภูมาเข้าฉากด้วย แล้วก็มีอันนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ นี่ ใส่อย่างนี้ถ้าใครแบบดูใน Facebook หรือมียุ้ยเป็นเฟนนะคะ ก็จะเห็นว่าจะใส่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหูของมินนี่ ก็จะใส่ ตอนเดินอยู่ที่ ดิสนีย์แลนด์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรถไฟของ สถานีดิสนีย์แลนด์นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือรถของเขาเป็นอย่างนี้เลยนะ คือมันจะ รับส่งระหว่างดิสนีย์แลนด์แล้วก็ไปที่ดิสนีย์รีสอร์ทอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างนี้ แล้วก็จะมีเป็นรูปมิกกี้อย่างนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นพวงกุญแจเล็กๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก จะเป็นเหมือนแบบที่ห้อยโทรศัพท์อะ ประมาณนี้รูป โดนัลด์ดัก เดซี่ มินนี่ มิกกี้ แล้วก็เดล เป็นอีกอันคืออันนี้ นี่เป็น กระเป๋าของ Samantha Thavasa ค่ะ เป็นกระเป๋าที่โอเคหนังดี แล้วก็มีที่ญี่ปุ่น ซึ่งตอนแรก yueiiz ดูรีวิวของป้าพิมพ์ว่าป้าพิมพ์เปิดกระเป๋าให้ดูก็แบบชอบอะของป้าพิมพ์จะเป็นสีเทาแล้วข้างในเนี่ยเปิดออกมาจะเป็นสีบานเย็นแต่ของนี้จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เปิดมาเนี่ยจะเป็นสี เขียวแบบเขียวน้ำทะเลอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เปิดมาตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ปรับสายได้ ตัวนี้จำราคาไม่ได้อยู่ประมาณแบบ 19,000 เยนมันก็หารประมาณหาร3อะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองไปหารดูนะคะ โดยที่ของวันนี้คือยุ้ยจำราคาไม่ได้เพราะว่าบินยุ้ยก็ไม่ได้เก็บอ่ะเราชอบกระเป๋าใบนี้ตรงที่มันสามารถรูดซิปเปิดข้างหน้าได้ อย่างนี้เขาก็จะมีข้างในจะมีของช่องเล็กๆอะไรเงี้ยใส่ได้ แล้วก็ตัวนี้มาจากดิสนีย์เหมือนกัน ตัวนี้เป็นหมีที่แบบ เขามันจะเป็นเหมือนพวกแบบเหล่าพวกมิกกี้มินนี่อะไรเงี้ยมาแปลงเป็นหมียุ้ยซื้อมา2ตัวอีกตัวเป็นมินนี่ ตัวนี้เป็นตัวของมิกกี้ค่ะแม็กซึ่งแปลงมาเป็นในเวอร์ชันหมี ต่อมานะคะเป็น makeup ซื้อมา จำนวนหนึ่งเหมือนกัน ก็เสียทรัพย์ไปตั้งแต่ King Power แล้วนะคะ ส่วนมากจะซื้อในสิ่งที่แบบที่ใช้อยู่แล้วอะ ตัวนี้เป็นตัวนี้ใช้ประจำค่ะ ตัวนี้เป็น Estee Lauder ค่ะ Advanced Night Repair ซึ่งเป็นเซตแบบเป็น Travel Set ที่ขายเฉพาะที่ King Power จะมาคู่กับตัว Eye Serum นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ประจำอยู่แล้ว เป็น Clinique Repair Laser Focus ค่ะ ซึ่งแถมมากับ Eye Cream นะตัวนี้ ตอนนี้คือมีคนกำลังแบบเหล่มองนะคะ ว่าเราซื้อของเยอะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ Dior Skin Star เบอร์ 020 ค่ะ ซึ่งยุ้ยมีอยู่แล้วตัวนี้คือเพื่อนฝากซื้อไม่มีอะไรมาก แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่ใช้ประจำ ตัวนี้เป็นครีมของ Dior Hydra Life ค่ะ ในเวอร์ชั่นของครีม คือมันจะมีเนื้อแบบโลชั่น อิมัลชัน ครีม แล้วก็เป็นครีมที่แบบข้นๆเลย แล้วก็เป็นเจลครีมอีกอันหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น Essence in Cream จะแบบค่อนข้างไม่หนักมาก แล้วก็ไม่ได้เบามาก แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ประจำเป็น Dior Lip Maximizer ซึ่งตอนนี้คือกำลังใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็ ซื้อที่สนามบินมันก็ถูกกว่า ก็เลยซื้อมานะคะ วันนี้แบบอาจจะมุมมองแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ใช้เลนส์วายในการถ่าย ไม่ใช่กล้องตัวเอง แสงก็จะเหลืองๆหน่อย มีตัวนี้ด้วย ชื่อตัวอะไรนะ ตัวลาพาสตัวนี้ซื้อมาจากตรงอิเคโบคุโรที่ซันชัยเดย์เป็นโปเกมอน เป็นเหมือนแบบโปเกมอน แล้วก็มีตัวพิกาจู อันนี้มีคนชอบก็เลยซื้อมา พิกาจูเป็นแนวนอน แล้วก็เป็นแนวตั้ง น่ารักไหม ตัวเท่าๆกันนะคะ ไว้วางเรียงๆกัน นี่เป็นเพื่อนกัน ต่อมา ของก็คือยุ้ยไม่ได้เอาแบบ ไม่ได้เอาไปที่ ขึ้นเครื่องด้วยนะ คือฝากไว้ที่สนามบิน แล้วก็ขากลับค่อยกลับมาเอา แล้วก็ต่อมาไปที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นคือของแบบหลากหลายมาก แล้วก็เวลาเราไปคือเหมือนแบบตื่นตาตื่นใจอ่ะ เราก็พยายามดูด้วยว่าแบบข้างหน้าเขาเขียนว่า tax free หรือเปล่า เพราะว่ามีบางร้านที่ เช่นร้านขายยาที่ใครๆก็น่าจะรู้จักแหละ มัตสึโมโตะอะไรเงี้ย คือบางสาขามันไม่มี tax free อ่ะ ซึ่งยุ้ยก็ไปโดนมาแล้ว คือไม่พอไม่มี tax free ก็เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เพราะเราก็แบบซื้อจำนวนหนึ่งอ่ะ มันไม่คุ้มที่จะซื้อไง ก็เลยไม่ซื้อสาขาที่มี tax free ซึ่งยุ้ยไปช็อปที่ ญี่ปุ่นนะ ก็จะไปที่ร้านดองกี้ แล้วก็มี ร้านมาซูโมโตะมีแค่2ร้านนี่แหละ ซึ่งมีบางส่วนที่ยุ้ยแกะแล้ว packaging ก็ทิ้งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวนี้เป็น Dolly Wink เป็นอายแชโดว์ สีน่ารักดีแล้วก็เบาด้วยนะคะ เขาจะมีแปรงที่แบบง่อยๆมา แต่ก็ใช้ดีนะ ตัวนี้สีแบบค่อนข้างแบบโอเคอะเป็นลักษณะของ สีแบบโทนทองทองน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถือว่าดีเลย แล้วก็เวลาพกแบบพกไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันสบาย ต่อมาก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะ เป็น Magic Concealer แต่ว่าแบบเห็นที่ท็อปที่เซ็นทรัล เหมือนจะมีนะ ตัวนี้คือลักษณะของ packaging มันจะเป็นเหมือนแบบข้างหนึ่งเป็นผู้หญิงที่แบบลักษณะเหมือนตุ๊กตา ข้างหนึ่งแบบใช้คอนซีลเลอร์ก็แบบหน้าเรียบ อีกข้างก็จะเป็นหน้าเป็นกระอะไรเงี้ย ตัวนี้จำราคาไม่ได้ค่ะ ก็ใช้ก็โอเคนะ เป็นเนื้อคอนซีลเลอร์ที่เกลี่ยง่าย เขาจะมี2สี สีหนึ่งเป็นสีชมพู ตัวนี้เป็นสีส้ม เป็นสีแบบ peach salmon tone ค่ะ ก็ใช้โอเคงั้นอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าแสงในห้องมันเหลืองๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นมาสคาร่าที่แบบ packaging จะเป็นเหมือนเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะแต่ว่าแกะทิ้งไปแล้ว ตัวนี้ก็ดี ตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็นพื้นเป็นสีม่วงๆอะมันจะเป็น volume and curl ก็คือจะเป็นแบบทำให้หนาแล้วก็ขนตางอน ก็โอเคนะ แล้วก็ กันน้ำกันเหงื่อดีใช้ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ซื้อมาเพราะว่ามันมี มงกุฎของคอสเม่เขาบอกว่าเป็น number one คอสเม่ค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งของจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นในเครือชิเชโดค่ะ เป็นตัวนี้ ไม่รู้ว่าเมืองไทยมีหรือเปล่านะ แป้งเนื้อนุ่มดี แล้วก็แต่ว่าของ ญี่ปุ่นเนี่ย เพราะว่าผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยผิวค่อนข้างขาว ดังนั้นเขาจะมีแค่2สีคือ 10 กับ 20 ซึ่งพอดีว่ายุ้ยแบบ คือสีไปเข้ากับเบอร์ 20 ก็เลยโชคดีไปว่ามีสีที่เข้ากับหน้าตัวเอง มาเดี๋ยวพวกมาซึโมโตะอะไรเงี้ยยุ้ยเอาไว้ก่อนเนาะแล้วก็ดูที่แบบเป็น high-end ก่อนดีกว่า ซื้อมาไม่กี่อย่างค่ะ ก็จะมีตัวนี้วันนั้นไปที่ โอไดบะ โอไดบะมีห้างหนึ่งชื่อว่าห้าง ชื่อว่าห้างอะไรสักอย่างเนี่ยโอไดบะมีห้างหนึ่งที่แบบเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนแบบเวนิสอะ จำไม่ได้ว่าชื่อห้างอะไร อะไรนะ อะไรนะ Venus Front Palette Town ใช่ป่ะเป็นตัวนี้ ข้างในมันจะเป็นแบบร้านขายเนี่ยมันจะอยู่ที่โซนที่เป็นตรงกลางอ่ะมันจะมีน้ำพุแล้วเนี่ยมันจะอยู่เยื้องๆกับน้ำพุค่ะ ตัวนี้เป็น SK2 Facial Treatment Cream Foundation ซึ่ง ยุ้ยแอบอยากได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ที่ไทยไม่มี แล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูด้วยเพราะคิดว่าที่ไทยคงแพงเรายุ้ยไปเจอที่สาขาที่นี่ก็เลยแบบ ซื้อเลยแล้วกันเนาะก็คิดไปคิดมาก็เลยซื้อเลยแล้วกัน สีที่ใช้เป็นเบอร์ 330 ตัวนี้จำได้ว่า 12,000 เยนอะก็ หารคูณเท่าไหร่ 0.3 ประมาณนี้ ก็ลักษณะเป็นครีม foundation ค่ะ เปิดมาก็จะแบบเลอะๆหน่อยอะเป็นอย่างเงี้ย คือใช้ยากนิดนึง แต่ว่าวันนี้ลองใช้แล้วก็ เนื้อโอเคนะ เนื้อดีเลย ซึ่ง ไม่ crack บนหน้าแล้วก็ ใช้แล้วก็บางๆดีค่ะ แต่ว่ากลบมิดนึกออกปะ อันนี้เป็นเบอร์ 330 นะ สีที่ใช้ แล้วลักษณะของเนื้อรองพื้นเขาคือมันจะไม่ลงหน้าไม่ได้ matte ค่ะ แต่ว่ามันจะซึมหายไปเลย คือมันจะไม่รู้สึกว่าเหนียวๆบนหน้า แล้วก็ ไม่มีกลิ่น แล้วก็เขาจะบำรุงในตัวด้วย ก็ลองมาลุ้นกันว่าจะแพ้หรือเปล่า เพราะว่าตัว facial essence นะคะ ที่เป็นที่เขาเรียกว่าน้ำป้าเจี๊ยบอะไรเงี้ย ตัวนั้นยุ้ยแพ้ ก็ต้องลองตัวนี้ดูนะคะ แล้วก็ high-end อีก 2-3 อย่างก็คือจะเป็นของ Jill Stuart ได้มา 2 อัน ก็คืออันดับแรกคือจะเป็นตัว palette eyeshadow ค่ะ ตอนแรกคือไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ eyeshadow หรอก ก็คือจะไปซื้อตัวปัดแก้ม แต่ว่าเขา ต้องราคามากกว่า 5,000 เยนขึ้นไป เขาถึงจะมี tax refund ก็เลยเอาอันนี้มาด้วย ตัวนี้เห็นเปาแพ็กเกจน่ารักมาก กล่องจะเป็นลักษณะอย่างนี้เจ้าหญิงมาก อีอีเปิดมาข้างในจะเป็นสีเหมือนเดิมค่ะ neutral เป็นสีครีมน้ำตาลทองที่แบบ มีอยู่แล้วก็จะมีอีก มีทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้ แล้วก็ต่อมาเป็น blush ตัวนี้เป็นสี N07 ค่ะ อ๋อ ตัว Eyeshadow เมื่อกี้เป็นสี 03 นะ อันนี้เป็นเบอร์ 07 ตัว blush จะน่ารักมากก็คือเขาจะมีตัวปัดตัวแปรงปัดมาด้วยคล้องกับตัว blush on ของเขาอย่างนี้นะคะ แปรงเขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้ คือสามารถถอดมันออกมาแล้วก็พกแยกได้ สี blush on ยุ้ยเลือกสีเบอร์ N07 มาเป็นสีลักษณะเป็นสีชมพู ชมพูชมพูหน่อย แล้วก็ข้างบนเป็น coral ก็ชมพูอ่อนนะคะ อาจจะมองสีไม่ค่อยเห็นเพราะมันเหลืองๆอ่ะ ไฟมันเหลืองมาก แล้วก็มันสามารถปัดข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็นสีเข้มๆข้างบนก็จะเป็นสีอ่อนๆหรือปัดวนๆ ก็ทำให้หน้าดูแบบ glow ๆสวยดีช่วงนี้แบบชอบปัดแก้มสีชมพูไม่รู้ทำไมรู้สึกว่ามันเข้าอ่ะ คือปัดสีส้มแล้วดูแบบรู้สึกว่าหน้าหมอง แล้วก็ อีก2ชิ้นมาจาก Paul and Joan ค่ะ Paul and Joe ใช่ป่ะ คืออันนึงจะเป็นปัดแก้มเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้อยากได้มานานมากแล้ว ก็ ไปได้มา ตัวนี้เขาขายแบบ เขาจะขายแยกก็คือขายตัว blush on ด้านใน แล้วก็ขายเคส เคสเขาก็จะมีให้เลือกว่าจะเอาเคสแบบนี้ หรือเป็นเคสที่มันเป็นแพ็กเกจเป็น cardboard กระดาษอะค่ะ ตัวนี้ยุ้ยเลือกมาเป็นสีเบอร์ Apaxi เหรอ น่าจะเป็นเบอร์ชื่อสีเนี่ยค่ะ เป็นสีชมพูแบบ baby pink แล้วก็ด้านนี้จะเป็นแบบ shimmer สีชมพูอ่อนๆ ก็น่ารักดี แล้วก็กล่องเขาจะเป็นลักษณะนี้ ราคาไม่ต้องถามนะคะจำไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็น Eye Primer Eye Primer ของ Paul and Joe เป็นลักษณะนี้ ตอนแรกยุ้ยคิดว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์ คือตัวนี้เขาจะมี3สี เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์3จะเข้มหน่อย เบอร์1จะสว่าง เบอร์2นี้จะเข้า กับสีผิวคนเอเชียทั่วไป ต่อมาจะเป็นถุงของ ที่ซื้อมาจาก ซื้อมาจากมัตสึโมโตะนะ มี2ถุงนะคะ ถุงแรกจะแกะออกมาก่อน มัตสึโมโตะจะเป็นหมวดหมู่เลยละกัน เป็นสกินแคร์ก่อนดีกว่า ก็ ไม่ต้องพูดถึงไปญี่ปุ่นก็ต้องซื้อมาร์กหน้ามา ยุ้ยซื้อตัวที่ยุ้ยรีวิวไปก็คือจะเป็นเบอร์อันดับ1ที่ ติด top ของคอสเม่ค่ะ จะเป็นตัวนี้เป็น มินอนเหรอ มินอนอะมิโนมอยส์ค่ะ ซื้อมา2กล่อง ตัวนี้กล่องนึงมันจะมี4อันน่ะ เขาบอกว่าสำหรับผิวแพ้ง่าย แล้วก็ตัวนี้อันดับ1ของคอสเม่นะ แล้วก็อันดับ2จะเป็นตัวนี้เป็นทานซิโน ตัวนี้เป็น whitening facial mask ก็ลองมาดูไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ตัวนี้ก็มี4ชิ้นเหมือนกันนะคะ ก็ลองซื้อมาดู ยังไม่ได้ลองใช้ว่าเป็นยังไง หรือใครลองใช้แล้วแล้วว่าดีก็บอกด้วยนะไอ้ตัวหนึ่งก็เป็นมาร์กเหมือนกัน ตัวนี้เป็น Q10 ของโคเซ่ค่ะ เป็น eye mask ลักษณะนี้ตัวนี้น่าจะมี 22 ชิ้น คือปัญหาอย่างหนึ่งของการไปซื้อเครื่องสำอางญี่ปุ่นคืออ่านไม่ออกค่ะ ดูรูปเอาว่า อ๋อ อันนี้ eye mask จะประมาณนี้นะคะ ต่อมาเป็น กันแดด กันแดดที่ยุ้ยใช้ประจำอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ซื้อมาเก็บเอาไว้ แล้วก็มีพี่เขาฝากซื้อมาด้วย เป็นตัวนี้ใครๆก็น่าจะเคยเห็นอยู่แล้วมั้ง ตัวนี้เป็นกันแดดของชิเชโดขวดทอง อเนซ่าเป็นตัวที่แบบใช้แล้วดีมาก แล้วก็กันแดดกัน น้ำอะไรได้ดีทุกอย่างแต่ว่าต้อง cleansing หน้าดีๆ ไม่งั้นจะเป็นอุดตันนะคะ เพราะว่าตัวกันแดดเขาคือมันแบบมันติดทนอยู่บนหน้ามาก แล้วก็อีกตัวคือใช้สำหรับ ผิวตัวค่ะ ตัวนี้เป็น Biore UV Aqua Rich ค่ะ SPF 50บวก PA 4บวกนะคะ ก็ดีเหมือนกันคือใช้แล้วก็มันไม่เหนียวตัว ต่อมาก็เป็นจิปาถะต่างๆ ค่ะ จะเป็นพวกพัฟชิเชโดนะคะ มีแปรงของ SPQ อะไรสักอย่างจะเอาไว้ใช้กับ เวลาเราลงแป้งระหว่างวันน่ะ เพราะว่าเวลาเราลงแป้งระหว่างวันเนี่ย ถ้าเราใช้พับ มันจะหนาไป แล้วอันนี้คือเขามีเป็นถุง ลายน่ารักน่ารักสีชมพูมาด้วยนะคะ แล้วก็เวลาใช้ก็คือเอาแปรงใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็พกใส่กระเป๋าได้ เรียบร้อย happy อ๋อ อันนี้เป็น packaging ของแป้งค่ะ ยี่ห้อนี้นะ ถ้าใครแบบลองไปดูที่ไทยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ก็อีกตัวที่ได้มาตัวนี้เป็นคอสเม่อันดับหนึ่งเหมือนกัน ตัวนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่น่าจะเป็นแป้งอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็คือมันจะช่วยปิดรูขุมขนทำให้ หน้าไม่มันอะไรประมาณเนี้ย คือเดี๋ยวลองไปหา ข้อมูลมาดูนะ คืออ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกจริงๆ แล้วก็อีกตัวตัวนี้เป็น primer ที่โด่งดังคือ Prima Vista นะคะ คือเป็น primer ขวดสีแบบชมพูชมพูน้ำตาล เดี๋ยวหยิบมาให้ดูดีกว่า ค่ะ เป็น primer ตัวนี้นะคะ เป็น Prima Vista Long Keep Base UV นะคะ ก็คือ ที่ตัวเนี้ยเขาว่าเป็นติดคอสเม่อันดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ ตัวที่เขาเป็นรูปอะค่ะ ข้างๆที่เขาแบบโพสเขาไม่ใช่โพสคือเขาติดไว้ข้างๆของตัวผลิตภัณฑ์ คือเป็นลักษณะจมูกของผู้หญิงที่แบบมัน แล้วก็หลังจากที่ใช้ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นแบบ matte ไปเลย ก็เลยน่าสนใจก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็เขาแถมตัวอะไรสักอย่างมา น่าจะเป็น cleansing oil หรืออะไรสักอย่างอะค่ะมา ด้วยอ่านไม่ออกเลยนะคะ แถมมาเป็นซองๆ ต่อมา ก็จะเป็นตัว มาสคาร่าคิ้วค่ะ ตัวนี้เป็นของ Kiss Me ค่ะ Heavy Rotation เป็นสีเบอร์ 5 เบอร์ 05 นะคะ เป็นน้ำตาล matte แล้วก็ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นคอสเม่อันดับ 3 มั้งไม่รู้เหมือนกัน เห็นเป็นเลข 3 ก็เห็นคอสเม่ค่ะ ก็เลยซื้อมา ต่อมาก็เป็นอีกตัวที่ เห็นใครหลายๆคนที่ไปญี่ปุ่นก็ต้องซื้อมาเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเหมือน BB อ่ะ เป็นของโคเซ่ BB สเปรย์ก็คือเวลาใช้ก็คือเป็นขวดเนี้ยค่ะเขย่า แล้วก็ใช้กับพับตัวนี้ ฉีดไปที่พับ แล้วก็ลงบนหน้านะคะ ซึ่งยุ้ยลองที่ร้านแล้ว มันก็ฉ่ำๆดีอะก็โอเค เดี๋ยวจะกลับมาลองจริงๆจังที่ไทยอีกทีหนึ่งนะคะ